J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูมุกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยคืนวันที่แปรเปลี่ยนค่ะ เรื่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเด็กๆไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
สาม
นิทานเรื่องครอบครัวหึงหั่น ไปฟังกันเลยค่ะ ผึ้งทั้งเจ็ดตัวไปเที่ยวเจ็ดวัน พี่น้องกอดกัน หึงห่างหึงห่าง ดีใจไม่รีไม่รอ กอดพ่อหอมแม่หึงห่างหึงหัน วันอาทิตย์เที่ยวดอกชบา เล่นมอนซ่อนผ้า หึงห่างหึงห่าง พ่อแม่ยืนดูบนกลีบดอกแดง นุ้งนิ้งน้องแน้งหึงห่างหึงห่าง วันจันทร์เที่ยวดอกบานบุรี เก้าอี้ดนตรี หึงห่างหึงห่าง ตกค่ำพ่อเล่านิทาน แม่ชวนมาอ่าน หึงห่างหึงห่าง วันอังคารเที่ยวดอกพวงชมพู กระโดดเชือกคู่ หึงห่างหึงห่าง พ่อแม่บินเก็บน้ำหวานมาทำอาหาร หึงห่างหึงห่าง วันพุธเที่ยวดอกบัวเขียว วิ่งปิดวิ่งเปี้ยวหึงห่างหึงห่าง ก่อนนอนพาลูกไหว้พระ นะโมตัสสะหึงห่างหึงห่าง วันพฤหัสเที่ยวดอกพวงแสด พากันตีแบดหึงห่างหึงห่าง ตีข้ามเกสรไปมา หน้าหลังซ้ายขวาหึงห่างหึงห่าง วันสุดวันศุกร์เที่ยวดอกพยับหมอก เล่นโออาน้อยออกหึงห่างหึงห่าง พ่อแม่นั่งใบไขว้หาง มองลูกข้างล่างหึงห่างหึงห่าง วันเสาร์เที่ยวดอกอัญชัน เล่นลีลีข้าวสารหึงห่างหึงห่าง พ่อแม่ร้องลีลีข้าวสาร สดใสเบิกบานหึงห่างหึงห่าง เจ็ดตัวเที่ยวทั้งสัปดาห์ กับลังล่าเริงหึงห่างหึงห่าง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องครอบครัวหึงหันครูมุกหวังว่าเด็กๆจะสนุกกันนะคะ ต่อไปเราจะไปอ่านคำคล้องจองกันเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คำคล้องจองหนึ่งสัปดาห์ เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลือง เรื่อเรืองตา วันอังคาร สีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธ สุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสี แสดวิไล วันศุกร์ ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอย อ่ารอบที่สองนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูมุกนะคะ เจ็ดวัน ฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลือง เรื่อเรืองตา วันอังคาร สีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธ สุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสาทสี แสดวิไล วันศุกร์ ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอย ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็อ่านคำคล้องจองกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูมุกจะพาเด็กๆไปอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และอ่านออกเสียงภาษาไทย หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ หนึ่งคำครูมุกจะทบทวนสามรอบนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูมุกด้วยนะคะ อ่า คำแรกเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ สีแดง อีกหนึ่งรอบนะคะ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ สีแดง รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงกันนะคะ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ สีแดง คำที่สองนะคะเด็กๆ M O N D A Y Monday วันจันทร์ สีเหลือง อีกหนึ่งรอบนะคะ M O N D A Y Monday วันจันทร์ สีเหลือง รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมออกเสียงกันนะ M O N D A Y Monday วันจันทร์ สีเหลือง ต่อไปคำที่สามนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร สีชมพู อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร สีชมพู รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร สีชมพู ต่อไปคำที่สี่นะคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงกันนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ สีเขียว อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ สีเขียว รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ พูดตามครูมุกด้วยนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ สีเขียว ต่อไปคำที่ห้านะคะเด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามครูมุกนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี สีแสด อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีสีแสด รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สีแสด ต่อไปคำที่หกนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์ สีฟ้า อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ F R I D A Y Friday วันศุกร์ สีฟ้า รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมออกเสียงกันด้วยนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์ สีฟ้า ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คำที่เจ็ดนั่นเอง เด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงกันด้วยนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ สีม่วง อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ สีม่วง รอบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ วันเสาร์สีม่วงค่ะ
กันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่เราเรียนหนึ่งสัปดาห์มีมีกี่วันนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีเจ็ดวันครูมุกหวังว่าเด็กๆจะสามารถท่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันได้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีครูมุกนะคะ เด็กๆครูมุกมีการบ้านมาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรมค่ะ การบ้านของเราวันนี้ก็คือครูมุกจะให้เด็กๆฝึกเขียนภาษาไทยนะคะ เด็กๆหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันค่ะ แล้วนำมาส่งครูมุกในวันเปิดเรียนนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ